Hello guys, welcome back to Zisel Beauty. สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมากับช่อง Zisel Beauty กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือเนื่องมาจาก NYX มันจะปิดในไทยแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบอยากรีวิวของของ NYX ก่อนที่มันจะแบบไม่มีขายในไทย ซึ่งทรายคิดว่าเขาน่าจะ clearance จนแบบน่าจะแบบขายไปเรื่อยจนของหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าวันนี้นะคะ คือรุ่นที่เราจะมารีวิวก็คือตัว 2 ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้ก็คือ NYX Bare With Me นะคะ ก็คือเขาเป็น Tinted Skin Veil ก็คือเป็นไม่ใช่รองพื้นอะแต่จะเป็นเหมือนแบบ อารมณ์คล้ายๆ BB ป่ะ เป็นแบบเขาเรียกอะไร Tinted Foundation ก็คือแบบ แค่แบบเหมือนแบบพอมีสีหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ coverage เยอะเท่ารองพื้นนะคะ แล้วก็เราจะรีวิวคู่กับ base ของเขาในลายเดียวกันไปเลย ก็ตัวนี้จะเป็น Bare With Me Hydrating Jelly Primer นะคะ ซึ่งความจริงแล้วอ่ะ คือก่อน NYX เข้าไทยอ่ะ แต่ก่อนเราก็ต้องหิ้วกันอยู่แล้วใช่ปะแบบจากอเมริกาอะไรเงี้ย แล้วก็คือเหมือนพอมันฮิตที่ไทยก็แบบเขาก็เอาเข้ามา เพราะว่าแบรนด์ NYX ที่ต่างประเทศก็คือไม่แพงนะคะทรายคิดว่าในประเทศเพื่อนบ้านน่าจะยังหาซื้อได้อยู่แบบมาเลสิงคโปร์อะไรเงี้ยไม่น่าจะหาซื้อยาก แล้วก็มันมีเว็บที่เราสามารถสั่งมาไทยได้นะคะ อย่างแบบ Look Fantastic นี้ก็คือสั่งมาไทยได้แล้วก็ส่งฟรี แล้วก็อย่าง Cult Beauty ก็มีแต่ของ Cult Beauty ก็จะมีค่าส่งหรือแบบต้องสั่งให้ถึงยอดอะไรอย่างงี้ก็จะแพงกว่านิดหน่อย คือทรายคิดว่า ถึงช็อปเขาปิดไปมันก็ยังจะหาซื้อได้อยู่ไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็ คิดว่าในอนาคตเขาก็อาจจะกลับมา เพราะว่า NYX ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบค่อนข้าง affordable คือราคาเอื้อมถึงแบบไม่แพงมาก แล้วก็เหมือนแบบก็มีคนชอบเยอะนะคะ แต่มันอาจจะด้วยพิษเศรษฐกิจอะไรเงี้ย ก็เลยแบบทำให้ต้องปิดช็อปลงไปก่อน ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราคือลง moisturizer serum ทั้งหมดแล้วลงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้ซึมลงผิวไป เราจะสตาร์ทด้วยตัวนี้กัน Bare With Me Hydrating Primer Jelly ก็คือแบบกระปุกหนึ่งใหญ่มากเลยนะ 40 กรัม คือแบบเท่าครีมทาหน้าหรือแบบมากกว่าครีมทาหน้าอีก เพราะแบบบางทีครีมทาหน้าเขาก็จะมาแค่แบบ 30 กรัม คือแบบ 40 กรัมนี่คือแบบใช้ได้นานมากอะ เนื้อเขาก็จะเป็นเจลลี่ใสๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ โอ้ มีความแบบหนึบๆอะ <laughs> เหมือนแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ พวกเจลลี่วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย แล้วก็จะมันแบบเนื้อมันแบบไม่ได้เนียนเป็นเนื้อเดียวนะ มันแบบออกมาเป็นก้อนๆอะไรเงี้ย เราก็จะทา ให้ทั่วหน้านะคะ เดี๋ยว เห็นว่าเมื่อกี้มันแบบเป็นก้อนแล้วมันก็แบบหล่นลงไป คือเนื้อเขาจะเป็นเจลลี่ใสๆ แล้วแบบพอทาบนผิวอ่ะ มันก็แบบ ซึมหายไปเลย ให้อารมณ์เหมือนแบบทาเจลลี่ที่มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็น มอยเจอไรเซอร์อย่างเงี้ย คือส่วนตัวตัวนี้คิดว่า มันไม่น่าจะช่วยเรื่องปิดรูขุมขนอะไรมากนะคะ แต่ว่าคือเขาบอกว่ามันจะช่วย extend the wear of makeup ก็คือช่วยให้ makeup ติดทนนานขึ้น blur the appearance of pore อ๋อเขาบอกว่ามันจะช่วยแบบเบลอรูขุมขนด้วย แล้วก็คือ non sticky ไม่เหนียว lightweight feel น้ำหนักเบาก็จริง แล้วก็ทำให้ผิวรู้สึกสดชื่นนะคะ skin feel repair แล้วก็ blend seamlessly ก็คือ blend ง่ายนะคะ แบบไม่มีรอย ไม่เป็นคราบ คือตอนนี้เท่าที่ดูก็คือ รูขุมขน ก็ไม่ได้ดูแบบต่างจากเดิมมากนะคะ แต่บางทีเหมือนแบบพวก primer อะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบลง รองพื้นตามไปก่อน เราถึงจะเห็นว่าแบบ primer มันช่วยเบลอรูขุมขนไหม แต่ทรายคิดว่าตัวเนี้ยมันน่าจะใช้เป็นแบบตอนกลางวันอย่างเงี้ย ก็คือสามารถลงตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วก็แต่งหน้าตามไปได้เลยอะไรเงี้ย ไม่ยุ่งยากดี แต่ว่ามันไม่มีกันแดดนะ ฉะนั้นต้องแบบ มั่นใจว่าตัวอื่นแบบอย่างอื่นที่ใช้ต้องมีกันแดดด้วยนะคะ เราก็จะมาลองรองพื้นกัน โอเคไงเนี่ย ลายนี้นะคะ ของลายนี้จะมีตัวเป็น setting spray ด้วย แล้วก็แต่ setting spray มันก็ดูแบบ เหมือนแบบเน้นความชุ่มชื้นหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า คือทรายไม่ค่อยใช้ setting spray นะคะทรายคิดว่ามันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ แล้วก็ ของไทยไม่รู้ว่าเข้าไหม แต่ที่เมืองนอกเห็นลายนี้มีเป็นแบบครีม blush อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่เหมือนของไทยแบบไม่ได้เอารุ่นนั้นเข้ามา แล้วหรือเอามาแต่แบบเขาเปลี่ยนจากตลับเป็นแท่งเนี่ยแหละ ก็คือตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า Provide Fresh Face Look ก็คือแบบช่วยให้หน้าแบบดูแบบสดชื่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ช่วยให้ผิวแบบโทนสีผิวสม่ำเสมอ แล้วก็ หน้าแบบ ไม่เป็นคราบนะคะ ไม่เป็น แล้วก็ Bead Ever Weightless Formula ก็คือแบบเนื้อจะแบบเบาไม่อุดตัน คือแบบให้ผิวหายใจได้นะคะ แล้วก็ Skin Look Luminous ก็คือแบบให้แบบผิวดูแบบมีประกายอะไรอย่างนี้ ดูแบบ แล้วก็ Dynasty คือไม่ทิ้งเป็นคราบ คือแบบไม่รู้จะแปลแบบ seamless coverage ไง ก็คือแบบปกปิดแบบไม่มีรอยต่ออะแต่พอใช้กับรองพื้นมันดูแปลกๆปะ แล้วก็เขาบอกว่า provide up to 8 hour wear ก็คือสามารถติดทนถึง 8 ชั่วโมงนะคะ ก็คือแบบดูไม่เวอร์ แบบไม่ได้แบบเคลมว่า เฮ้ย ติดทนแบบ 14 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงอันนี้บอก 8 ชั่วโมง ก็ดูเป็นแบบช่วงเวลาปกติที่เราจะ wear รองพื้น แบบทารองพื้นวันหนึ่งก็ 8 ชั่วโมงนะคะ อันนี้สีที่ซื้อมานะคะ ก็คือเบอร์ 06 Golden Caramel คือด้วยความอันเนี้ยซื้อออนไลน์ก็แบบไม่รู้ว่าสีจะถูกแค่ไหนนะคะเนื้อเขาค่อนข้าง แบบเหลวนิดนึงแต่แบบไม่ได้แบบเหลวแบบไหลเป็นน้ำนะคะ อันนี้ให้ดูสีก็จะ ไม่ได้แย่มาก ก็คือแบบด้วยความ golden เนาะมันก็จะแบบเหลืองหน่อย แต่แบบ ถ้าเทียบกับอีกรุ่นหนึ่งที่เราแบบ golden เฉยๆมันเหลืองกว่าเนี้ย แล้วคือเนื้อเขาบางนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแค่แบบ เป็น tinted อะมันไม่ได้เป็นแบบ foundation มันก็จะแบบไม่ได้แบบ เน้นแบบ pigment สีเยอะแบบปกปิดเท่ารองพื้นแสดงว่าสีก็คือเหลืองไปสำหรับทรายแต่ว่าน่าจะแบบพอ ทำให้มัน work ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เหลืองมากนะ เราจะ คือแบบคือรู้สึกว่าพวกที่เป็น golden มันจะเป็นเหลืองที่แบบ undertone แบบออกพีชอะออกส้มๆนะคะ สำหรับลายของ NYX โอเค เดี๋ยวเรามาลงที่หน้ากันเลยนะ วันนี้จะใช้เป็นพัฟ cushion ลงนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจ ล้างแปรงก็เลยแบบตอนนี้ไม่มีแปรงรองพื้นเหลือ เราก็แบบไม่ค่อยอยากใช้ฟองน้ำเท่าไหร่ ก็จะเห็นว่าพอลงผิวมันแบบไม่ได้ดูเหลืองเหมือนตอนที่แบบเราบีบออกมาจากหลอดนะคะ เพราะแบบเนื้อเขาบางมาก คือในกล้องอาจจะดูสว่างกว่า ชีวิตจริงนิดนึงในชีวิตจริงจะดูแบบผิวจะดูแบบ เขาเรียกอะไรแทนขึ้นนะ ก็ให้ดูนะคะสำหรับ layer แรก จะเห็นว่าแบบ รอยสิวอะไรอย่างเงี้ย คือยังค่อนข้างเห็นชัดนะคะ แต่คือทรายไม่ได้คาดหวังว่ามันจะปิดรอยสิวอะไรอย่างงี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่แบบ เป็น tinted คือไม่ใช่อะไรเลยเป็นแบบเป็นแค่ tint อะไม่ได้เป็นรองพื้น coverage มันจะแบบน้อยอยู่แล้วอะมันจะเป็นแบบ อารมณ์แบบงานผิวงานธรรมชาติ คนที่แบบไม่อยากได้ coverage เยอะ แต่ว่าแบบอาจจะอยากให้แบบสีผิวมันปรับดูปรับสภาพให้มันแบบ สีเท่ากันอะไรอย่างนี้ ส่วนรูขุมขนนะคะ พอ ตอนแรกที่ลง primer อย่างเดียวเรามองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าพอแบบลง รองพื้นทับลงไปอ่ะ มันดูแบบรูขุมขนมันดูโดนพรางไป ก็เดี๋ยวทรายจะลง layer ที่2นะคะ แต่ว่าจะลงแค่ช่วง กรอบหน้าตรงนี้ เพราะว่าเรามีรอยสิวตรงนี้เนาะ ก็รู้สึกว่ามันปกปิดดีขึ้นนะคะ แต่อาจจะแบบไม่ได้กริบมากก็ยังพอเห็นอยู่ทรายก็แค่แบบ ความปกปิดมันก็น่าจะอยู่แบบประมาณ light to medium นะคะ แบบไม่ได้ปกปิดรอยสิวรอยดำอะไรอย่างนี้ได้เยอะอาจต้องแบบใช้คอนซีลเลอร์ช่วย แต่เราก็จะแบบปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ ก็เดี๋ยวเราจะลงคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้คือ Hard Cover ของ Holika Holika ตัวนี้มันจะเป็น undertone แบบ มันเป็นอะไรอะสี คัสตาร์ดนะคะ undertone เขาจะแบบค่อนข้าง สว่าง แล้วเราออกไปทางแบบ neutral นิดนึง แต่เราเพื่อความสว่าง แบบเป็น neutral ที่แบบพีชๆอะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แป้งที่เราใช้ก็คือเราใช้เป็นตัวนี้นะInto It Chilling Blur Press Powder ตัวนี้ก็ค่อนข้างช่วยคุมมันได้ดีนะคะ สีที่ทรายใช้คือ CBP 02 Honey นะคะ ก็คือเพราะว่าเรารู้ดีเลยว่าถ้าเราแบบไม่ใช้แป้งที่คุมมันช่วยเราจะไม่อยู่นะคะ เพราะว่าหน้าทรายคือมันตรงช่วง T-zone มากนะ แบบ พวกแบบรองพื้นที่แบบ cushion เกาหลีที่แบบ dewy dewy หรืออะไรอย่างเงี้ยจะแบบไม่อยู่ ถึงอันนี้จะเป็นของอเมริกาแต่ว่าเนื้อเขาแบบ dewy มากแบบ ฉ่ำวาวเหลือเกิน คือแบบเขาฉ่ำวาวมากอะดูดิ เราก็เลยจะลงแป้งผสมรองพื้นกันไปเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยง ซึ่งวันนี้ทรายคงไม่ได้ออกไปไหนนะ เพราะว่าวันนี้เรามีงานที่ต้องทำอยู่ที่ห้องค่อนข้างเยอะนะคะ แบบ เดี๋ยววันนี้ต้องถ่ายงานหลายชิ้น แล้วก็ นั่นแหละต้องแบบ edit รูป edit วิดีโอนะคะ ให้ดู finish ยังเห็นว่ามันจะมีความแบบวาวออกมานิดนึงนะคะ คือเหมือนพอแป้งมันเซ็ตตัวมันก็ดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วรองพื้นก็แบบมีความแบบ shine ออกมานิดนึง finish ค่อนข้างดู เป็นธรรมชาติอะ คือมันแบบไม่ได้ matte แบบด้านไปเลย เพราะว่ามันมีความแบบ ฉ่ำๆนิดนึง มีความวาวนะคะ ซึ่งโดยรวมตอนนี้นะคะ ก็พอ ลงแป้งลงรองพื้นแล้วก็รู้สึกว่ารูขุมขนช่วงเนี้ยก็โอเคดีขึ้นนะคะ ก็มันช่วยได้อยู่นะ แต่แบบอาจจะแบบไม่ได้หายไปเลย ก็วันนี้นะคะ palette ที่ใช้คือ palette นี้ของมิรานีนะคะ อันนี้ชื่อ palette 08 Must Have Metallic นะคะ palette Everyday Eye เบอร์ 08 ซึ่งมิรานีเนี่ย เหมือนเขาเอา palette ตาเข้ามาไทยแล้ว แต่ว่าทรายไม่รู้ว่ามีรุ่นนี้หรือเปล่า เท่าที่เห็นเหมือนจะมีนะคะ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น 8 9 9 สี แล้วก็ลิปที่เราใช้วันนี้คืออันนี้นะคะของ U Star สี 01 Sugar Note เขาเป็นแบบพลิกเนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะกลับมาอัปเดตอีกทีหนึ่งกันตอนเย็น ให้ดูว่าเป็นไง ก็ตอนนี้คือทุ่มกว่าจะ2 ทุ่มแล้วเนาะมันก็ประมาณเกือบ8 ชั่วโมง ให้ดูนะคะ ตอนนี้โดยรวม คือแบบยังอยู่ค่อนข้างดีเลยนะ เออ จมูกตรงแบบตรงปีกจมูก มีแบบ เป็นคราบนิดนึงนะ แบบเลือนไป แต่ว่าตรงอื่นก็คือ ยังค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็ตรงคางก็คือวันนี้ทรายนั่งแบบทำงานหน้าคอมแล้วก็แบบจับหน้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็น่าจะหลุดติดมือไปเนี่ยแหละ แต่โดยรวมคือผ่านไป8 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะ มีมันตรงช่วงจมูกบ้าง แต่ว่าด้วยความที่รองพื้นมันไม่ได้แบบ matte อะก็โอเคนะ แล้วก็คือแป้งมันก็คงช่วยคุมมันด้วยนะคะ แล้วแบบ finish โดยรวมก็คือแบบยังดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สี blush on ก็ยังอยู่นะ แบบไม่ได้สีหลุดไป ก็จะเห็นว่ามันแบบก็จะออกเหลืองอยู่นะคะ แบบมันแบบไม่ได้แบบออกซิไดซ์มากหรือแบบดูเทาขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เรื่องรูขุมขน ก็ดูเบลออยู่นะทรายคิดว่าตัว base ของเขาอะช่วยให้แบบรองพื้นมันติดทนขึ้นจริงๆนะ คือแบบพอเหมือนแบบมันช่วยให้ผิวชุ่มชื้นอะไรเงี้ย มันก็เหมือนว่ารองพื้นมันก็จะแบบติดทนขึ้นเงี้ย มันแบบไม่ค่อยมีปัญหาเลือนอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องรูขุมขนก็ช่วยได้นิดหน่อยนะคะ แบบอาจจะแบบไม่ได้แบบกริบมาก แต่ว่าพอเหมือนเราลงรองพื้นทับตัว base เราก็รู้สึกว่ารูขุมขนมันก็แบบดูอำพรางแบบดูหายไปอะไรเงี้ย แล้วก็คือแบบกระปุกใหญ่มากดูดิ 40 กรัม คือแบบใช้ได้แบบเป็นเดือน 2 เดือนเลยนะ ถ้าแบบเอาใช้แต่แค่เฉพาะเวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะทรายก็แบบค่อนข้างแนะนำ แล้วแบบเนื้อมันแบบเบามาก มันเป็นเนื้อเจลลี่ แล้วก็คือแบบช่วยเรื่องชุ่มชื้นด้วยนะคะ ฉะนั้นทรายคิดว่ามันก็น่าจะใช้ได้ทุกสภาพผิว ผิวแห้งก็น่าจะใช้ได้ดี เพราะว่ามันแบบ เป็นเนื้อแบบที่ช่วยเรื่องชุ่มชื้นนะคะ ผิวปกติก็ยิ่งไม่มีปัญหา ผิวมันก็อย่างที่เห็นว่า วันนี้เราลองแล้วก็ อาจจะมีมันช่วง T-zone บ้างแต่ตรงอื่นก็ยังอยู่ดี ฉะนั้น primer ไม่น่าจะแบบใช้แล้วมีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับรองพื้น ก็อย่างที่เห็นว่ามันก็ทำงานได้ดีนะ ก็อาจจะมีมันช่วง T-zone บ้างนะคะ ก็คือตัวนี้จะแนะนำสำหรับคนที่อยากได้อะไรแบบไม่หนักหน้ามาก แล้วก็แบบไม่เน้นปกปิดเยอะ ก็อาจจะแบบปกปิดที่น้อยถึงปานกลางนะคะ มี light to medium coverage เพราะว่าตัวนี้เขาค่อนข้างเน้นแบบลุคที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ อาจจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ต้องการให้ผิวแบบดู matte มาก แต่ก็แบบไม่ได้อยากได้ลุคที่แบบ dewy ฉ่ำวาวเกาหลีเกินไปอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็คือแบบแนะนำก็ดูเป็นแบบใช้ได้ทุกวันได้ลุคที่เป็นธรรมชาติดีนะคะ แล้วก็คือตัวเนี้ยแสดงว่ามันโอเคเลยนะ ปกติถ้าเป็นพวกรองพื้นของเกาหลีที่เป็นแบบออกแนวไม่ matte อะทรายจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ แต่อย่างตัวของอันนี้ก็ถือว่าโอเคทำได้ดีแบบมีปัญหาเป็นคราบตรงปิดจมูกนิดนึง แล้วอันนี้คือเราแบบไม่ได้ซับหน้าระหว่างวันเลยนะคะตั้งแต่ตอนเที่ยง แล้วก็แบบไม่ได้อยู่ห้องแอร์นะ คือเปิดพัดลมอยู่ แล้วก็แบบตอนบ่ายก็แบบมีออกไปถ่ายงานแบบโดนแดดโดนอากาศร้อนอะไรอย่างงี้บ้าง ก็ถือว่าแบบมันโอเคเลยอะให้ดู finish ดูดิ ทรายค่อนข้างชอบเลยอะทรายว่าเป็นตัวที่แบบหยิบมาใช้ได้ทุกวันแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วคือด้วยความที่เขาเป็น NYX มันเป็นยี่ห้ออเมริกา เขาก็จะมีเฉดสีค่อนข้างหลากหลายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำว่าควรไปสอยก่อนเขาจะเลิกขายในไทย ก็โอเค วันนี้เราก็จะจบกันเท่านี้ ถ้าใครอยากดูอะไรก็บอกเม้นบอกไว้ได้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย